สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพบกับอาการฟีโน่หรือพวกมีโอนะครับที่มีอาการเวลาเราสตาร์ทนะครับกดสตาร์ทมีเสียงไดสตาร์ทแต่เครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับเกิดจากสาเหตุที่วันเวสตาร์ทมีการสึกหรอเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ จุดที่มันสึกหรอนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะชุดวันเวนะครับ แล้วก็มีลูกปืนนะครับ จะสังเกตได้ว่าลูกปืนเนี่ยมีการสึกหรอนะฮะนี่เห็นนะ เราสังเกตร่องนะครับ มันจะมีร่องนะฮะการสึกหรอของมันอยู่นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ มันจะสึกหรอนะฮะ มันจะมีรอยสึกหรอลงไป เพราะฉะนั้นเวลาเครื่องยนต์หมุนนะครับ มันจะหมุนฟรีทิ้งนะ เวลาไดสตาร์ทหมุนนะครับ มันจะหมุนฟรีทิ้งนะฮะมันจะไม่เกาะนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่หมุนนะครับเนี่ยฮะมันมีการสึกหรอนะเห็นบ่าไหมฮะมันเป็นร่องลงไปนะฮะ มันจะเป็นร่องลงไปนะครับเนี่ย นี่แหละนะฮะและอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือตรงนี้นะครับในช่องนี้นะฮะ นะฮะมันจะในช่องนี้นะครับ นะฮะมันจะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ 1 2 3 4 นะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะโดยปกตินะครับมันต้องมีสปริงนะครับมันจะมีปลอกและมีสปริงอยู่ข้างในนะครับ เพื่อดันลูกปืนนะครับ เวลาลูกปืนใส่ลูกปืนเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีปลอกและสปริงนะครับ ดันออกมาจากฝั่งซ้ายนะฮะดันมาดันสปริงไว้ ปลอกและสปริงนะครับ มันจะ อยู่ในบ่าข้างในนะครับ มันจะดันลูกปืนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ตัวนี้นะครับมันติดนะครับ ตัวนี้มันติดนะฮะบ่านะครับ บ่าตรงนี้นะฮะ นี่ครับบ่าลูกปืนนะฮะ ปลอกดันลูกปืนนะครับ มันติดนะครับ ติดอยู่ข้างในเลยนะฮะ นี่ครับติดทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ไม่มีการดันออกมาเลยนะฮะมันติดเลยนะครับ ครับนี่แหละนะครับ นี่คืออีกหนึ่งอาการนะครับ เสียของ one way start นะครับ รถมีโอฟีโน่นะครับที่มีอาการกดสตาร์ทได้ยินแต่เสียงไดหมุนนะครับ แต่เครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับ นี่แหละนะครับคือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้รถของคุณนะครับมีอาการดังกล่าวนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ มี มาฝากนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ